จะเหตุเพราะอะไร ที่ทำให้ฉันได้พบได้เจอกับเธอวันนั้นจะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้
เป๊ะเลย
แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้นก็แอบคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อไรจะได้พบเจอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากให้ ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ว่าความจริงในใจฉัน ในบางครั้งก็รู้สึกว่าเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร
อะไรต่อ
เป็นคนขีดไว้ให้ฉันและเธอได้เจอวันนี้ ขอให้เราสองคนได้มีกันได้ไหม แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้นก็แอบคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน
มาช่วยกัน
ว่าเมื่อไรจะได้พบเธอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากให้รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ว่าความจริงในใจฉัน และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร เมื่อไรจะได้พบเธอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน อยากให้เธอรู้ ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้นอยากให้เธอรู้ว่าความจริงในใจฉัน และบางครั้งก็รู้สึก เธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร ขอบคุณมากนะครับผมที่ช่วยกันร้องน่ารักมากๆเลยนะฮะเมื่อไหร่จะได้พบเธอ ชอบกันหรือเปล่าเพลงนี้ ความหมายดีนะ ไม่รู้ว่าร้องว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวดิตั้งใจฟังหน่อยดิ ขอบคุณมากครับบ้านใต้ถุนไหมครับมีบ้านนอกชานไหมครับ ระเบียงอ่ะระเบียงอ่ะ ขอบคุณที่ แอบด่าว่าบ้านนะ สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับผมนะฮะก็ยังไปถือป้ายกันอยู่ด้านหลังนะครับมีอยู่ด้วย สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี มีครับวันนี้มีรถหลายยี่ห้อเลยนะครับผม Motor Show ครับวันนี้ก็มาจากที่ศูนย์การค้า Fashion Island พูดขายของเข้าไปก่อนนะครับขายของไม่รู้จะพูดอะไรขายของไปก่อน นะครับผมมีทั้งช่วงบนช่วงล่างครับดูกันได้ดีๆนะครับผมรถคุณภาพทั้งนั้นครับแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกไปซื้อไปทำอะไรนะครับซื้อไปขนของก็ได้ซื้อไป ขี่พ่วงลูกก็ได้ สุดผมไม่ดับเลยครับผม อ่ะ วันนี้มีเพลงมาฝากอีกหลายเพลงเลย อยากฟังเพลงต่อหรือยัง อยากใช่ไหม มีชาวร็อกไหมแถวนี้มีชาวร็อกไหม โอ้โหชาวร็อก หน้าล็อกเลยอะ หน้าล็อกมาก นะครับผมชาวร็อกเพียบเลยนะฮะ มา เพลงนี้มอบกับชาวร็อกที่หน้าร็อกทุกคนครับผม